สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Toyota Fortuner ครับ เข้ามาอัปเกรดสมรรถนะช่วงล่างให้ขับขี่สบายขึ้นนุ่มนวลขึ้น ผู้ขับก็ขับสนุก ผู้โดยสารก็จะได้นั่งสบายครับ
Sipping on the road, you can mob that.
ด้วยชุดโช้คอัพจาก YSS รุ่น yss X_Sport สามารถปรับความนุ่มนวลได้ถึง สิบสอง ระดับกับขายุบหรือที่เรียกว่า Compression นั่นเอง คันนี้จัดพร้อมสปริงแบบ Full Set ครับ เรามาดูสเปคกันครับ โช้คอัพทั้งคู่หน้าและคู่หลังมาพร้อมชุดซับแทงค์ปรับ Compression สิบสอง ระดับ ควบคุมจังหวะขายุบให้ช้าหรือเร็วได้ตามความต้องการ ในโช้คชุดเดียวครับ ใช้ความสูงมาตรฐานได้ สามารถยกสูงสุดได้ถึง สอง นิ้ว โดยการปรับ strut มาพร้อมการรับประกันที่ยาวนานในโช้คอัพเนี่ยรับประกันถึง สอง ปี สี่หมื่น กิโล สปริง สาม ปี หนึ่งแสน กิโล โจทย์ในการออกแบบของ yss X_Sport ก็คือช่วยเสริมสมรรถนะในการควบคุมในการขับขี่ ทั้งความเร็วต่ำ ความเร็วกลาง ความเร็วสูง ทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ ให้ขับง่าย control รถได้ง่าย ลดการเหนื่อยล้าในการเดินทางของผู้ขับและผู้โดยสารนั่นเอง ทำไมถึงต้องเลือกโช้คอัพ yss X_Sport ผลิตโดยแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยที่มีคุณภาพระดับโลกครับ และยังจัดจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆ คุ้มค่าครับในแง่ของราคาและคุณภาพ และยังมีศูนย์บริการและอะไหล่รองรับ มั่นใจได้ว่าเราจะได้รับบริการหลังการขายที่พร้อมและรวดเร็ว เพราะว่าทางบริษัท วาย เอส ครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยครับ สนใจครับโทรมาปรึกษาพูดคุยกันครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สาม หก หก ผมตั้มครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับรีวิวสั้นๆคลิปนี้ สวัสดีครับ